ครับสวัสดีครับผมชัยวัฒน์พงษ์ภูนะครับหรือว่าอาร์ตนะครับก็เป็นตัวแทนของสถานีโกโก้ไทยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมดินนะครับ ก่อนที่เราจะเพาะปลูกโกโก้เนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับการปลูกโกโก้เนี่ยเริ่มต้นเราต้องคำนึงถึงเรื่องเรื่องดินนะครับว่า ดินที่เหมาะสมเนี่ย เป็นดินอะไรนะครับค่า พี เอช อยู่ที่เท่าไหร่นะครับโกโก้เนี่ย เป็น พืชที่ต้องการความอากาศคือร้อนชื้นเนาะดินที่เหมาะสมเนี่ย ก็จะเป็นดินร่วน บนดินทรายหรือว่ามีดินเหนียวบ้างบางส่วนก็ได้นะครับประเภทที่ว่าเป็นดินทราย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดินเหนียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงต้องต้องปรับปรุงเยอะนะครับค่า พี เอช ของของดินที่เหมาะสมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหกไม่เกินเจ็ด หกจุดห้า ได้จะจะดีมากเลยครับเนาะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ หาได้ทั่วไปร้านเกษตรหรือว่า ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับก็อันนี้ค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณประมาณหกครับจริงๆเป็นดินที่ ไม่แห้งหรือไม่เปียกจนเกินไปครับที่มีความชื้นบ้างเล็กน้อยครับ ก็จะจะได้ผลดีนะครับ ในเรื่องของการไปตรวจตรวจแปลงเนาะตรวจค่าดินพวกเนี้ย คือทางทางสถานีโกโก้เนี่ยก็จะมีตัวแทนอยู่ในหลายๆจังหวัดนะครับก็เกษตรกรท่านใดที่จะปลูกโกโก้เนี่ย แต่ว่าไม่มีความรู้ในเรื่องดินในเรื่องน้ำอะไรเงี้ยก่อนพื้นที่ที่จะปลูกเนี่ยว่าจะต้องทำยังไงบ้างก็เราก็จะมีทีมงานลงไปดูให้ก่อนที่จะปลูกนะครับก็อยู่ตามจังหวัดต่างๆ การปลูกเนี่ยไม่ไม่ไม่ควรเกินจากระดับน้ำทะเลความสูงเนี่ยไม่เกินประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย เมตรประมาณนั้นนะครับปลูกโกโก้เนี่ยมันมีมีหลายรูปแบบเนาะในเรื่องของ พื้นที่เชิงเดี่ยวนะครับหรือว่าปลูกแซมพืชสวนหรือว่าปลูกแบบประเภทปลูกป่าอย่างปลูกเชิงเดี่ยวๆ นะครับถ้าเป็นพื้นที่นา ก็ต้องมีการบำรุงดินก่อนปลูกนะครับเช่นการหว่านปอเทืองการปลูกถั่ว รวมแม้กระทั่งแม้การปลูกพืชไร่ก็เหมือนกันก็ต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพืชสวนนะครับสวนเดิมๆสวนผลไม้ ใส่อินทรีย์วัตถุไปอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับเชิงเดี่ยวเนี่ยจริงๆนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สองแบบนะครับในเรื่องของ การเตรียมยกแปลงก็คือ ไถหว่านปอเทืองหว่านถั่วหรือว่าขี้ไก่แกบหว่านแล้วไถกบนะครับและทิ้งไว้เดือนสองเดือนสามเดือนนะครับจึงมาเริ่มปลูกหรือเอาวิธีที่กระชับ ระยะเวลาขึ้นมานิดนึงนะครับก็เตรียมในหลุมเลย นะครับขุดหลุมเสร็จเอาอินทรีย์วัตถุเอาสารปรับสภาพดินใส่ ก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ เรื่องพื้นที่ที่ที่ลุ่มลุ่มมากๆคือเอาเป็นว่าฝนตกเมื่อไหร่หรือมีน้ำอะไรมาเมื่อไหร่ก็คือท่วมขังนานๆอันนี้เราก็ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงตรงนี้หรือไม่ถ้าอยากจะทำจริงต้องต้องยกร่องขึ้นมา ให้พ้นน้ำ ตามต่างจังหวัดบางที่เขาจะมีร่องสวนขนาดประมาณพื้นที่สูงประมาณสักสองเมตร อันนี้คือต้องต้องควบคุมระดับน้ำกับปริมาณรากของต้นไม้ที่ที่จะลงไปข้างล่างถ้าระดับน้ำมันกวนกันมากบางทีต้นก็แรกๆอาจจะโตดีพอรากไปถึงปุ๊บก็อาจจะมีโรคเรื่องเน่ารากเน่าโคนเน่าได้ครับแหล่งน้ำที่เหมาะสมจริงๆนะผมขอแนะนำว่าอยากให้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติน้ำฝนน้ำคลองพวกนี้หรือเป็นน้ำสระ ที่มันมีการปรับปรุงมีพวกวัชพืชขึ้นมีปลา มีสัตว์อะไรอยู่ในน้ำเงี้ยมันจะดีมากนะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆจะใช้น้ำบาดาลหรือน้ำประปาก็สมควรที่จะมีการพักก่อนนะครับพักน้ำปรับสภาพน้ำ เพราะพวกพวกน้ำพวกนี้มันจะมีพวกตะกอนหินปูนมีกรดมีด่างอยู่อันนี้เราไม่สามารถมองเห็นได้ถ้าใช้ธรรมชาติก็คงน่าจะหลายเดือนอยู่ครับ สองสาม เดือนขึ้นไปสังเกตจากน้ำครับ น้ำใสมากๆไม่ใช่ว่าดีนะครับถ้าเป็นน้ำบาดาล มันจะมีพวกหินหินปูนตะกอนเยอะสังเกตว่าลองเอาน้ำไปใส่ขันหรือใส่โอ่งเนี่ยปิดฝาไว้สองวันจะมีคราบเป็นฝ้าขาวๆลอยขึ้นมาเต็มเลยอันนี้ก็คือจะไม่ค่อยดีกับกับพืชเท่าไหร่นะครับ ก็นอกจากวิธีพักแล้วถ้าเราไม่ไม่มีตัวเลือกจริง ก็ก็ต้องลดแบบนั้นนะครับแล้วก็หาพวก สารปรับสภาพฮอร์โมนหรือพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่างๆเนี่ยเอามาช่วยลด ต้นต้นไม้ต้นโกโก้ที่เราปลูกเนี่ย ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบในเรื่องของการเตรียมดินนะครับไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ท่านใดนะครับสนใจปลูกโกโก้ไอวันก็สามารถติดต่อกับ ทางสถานีโกโก้ได้นะครับแล้วก็ ในเรื่องของคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดในเรื่องของความรู้ด้านใดก็สามารถติดตามได้นะครับที่เพจสถานีโกโก้ไทยนะครับขอบคุณครับ